อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผม DAYPRESSO นักผลิตเครื่องชงกาแฟสดครับ วันนี้ประดิษฐ์วาล์วเครม่าสำหรับใส่มอคค่าพอตนะครับทำให้ กาแฟออกมามีเครม่าเนียนสวย รสชาติกาแฟหอมกลมกล่อมนะครับ รสชาติละมุน นี่ครับ นี่ปีกว่าแล้วครับที่ประดิษฐ์ขายอยู่นะครับ ใส่ได้ตั้งแต่หนึ่งคัพจนถึงหกคัพเลยนะ แล้วก็ หม้อจีนก็ได้หม้ออิฐลุงก็ดี หม้อลุงนี่ก็จะดีมาก เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ขั้นแรกเติมน้ำใต้วาล์วนะครับ น้ำร้อนก็ได้น้ำเย็นก็ได้น้ำธรรมดานะครับไม่ใช่น้ำเย็นน้ำธรรมดาแต่ว่า ถ้าน้ำร้อนเนี่ยมันจะเร็วหน่อยสำหรับท่านที่ขายกาแฟอยู่ก็จะได้ กาแฟที่ประมาณสักไม่เกินสามนาทีก็ได้แล้วนะครับ นี่ก็เติมนี่เข้าไป นี่ครับ แล้วก็นี่เป็นแหวน ควรจะเป็น เครื่องบดควรจะควรจะเป็นแบบเฟืองบดนะครับ เป็นแบบใบมีดปานีไม่ได้นะครับเพราะว่าเราต้องการทำเอสเปรสโซ่ที่เหมือนกับเครื่องชงมากที่สุดฉะนั้นอุปกรณ์ที่ใช้ก็ต้องดีประมาณหนึ่งนะครับ ไม่แพงก็ได้แต่ว่าขอให้ราคาขอให้เป็นเครื่องบดที่มีเป็นเฟืองบด เมล็ดกาแฟสม่ำเสมอ ผงกาแฟที่ได้มาก็สม่ำเสมอมันก็จะได้ เครม่าที่ดีไหลออกมา สวยงามครับ ตัวนี้เป็นเฟืองบดสี่สิบแปดนะครับจะได้เร็วเร็วหน่อย บดได้เร็วหน่อย อ่าเสร็จแล้ว แล้วก็เคาะๆนิดหน่อยเพื่อที่จะ ไม่ให้ผงกาแฟมันติดอยู่ ที่เฟืองบดนะครับ แล้วก็นี่ ใส่แน่นๆนะครับ แล้วก็ใส่ กลับเหมือนเดิมนะครับใส่โอริงใส่ยางใส่ตะแกรงกลับเหมือนเดิม เอ ก็ใส่ นะครับ ผงกาแฟที่ใช้ประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กรัมนะครับ แล้วก็ปาดขอบนิดนึงเพื่อที่จะไม่ให้ มันซีนไปทับเพื่อที่จะเผื่อว่า ไอ้ไอ้น้ำมันจะออกทางด้านข้างนะครับถ้าเกิดว่าเราไปทับนี่เกลี่ยเสมอแล้วก็ไม่เป็นไร แรงดันจะไม่ได้ไม่ออกข้างข้างหม้อ พร้อมชงนะครับ ไฟที่ใช้ควรเป็นไฟกลางนะครับอย่าใช้ไฟแรง ถ้าไฟแรงมันจะพุ่ง ก็ประมาณห้านาทีนิดๆนะครับหรือห้านาทีกว่าๆบวกลบ นาทีสองนาทีไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับเห็นไหมเอสเปรสโซ่นี่ครีมานะครับ นี่ โอ้โหครีมาสวยๆนะครับ นี่ ติดต่อได้ผ่านทาง Facebook นะครับ นี่ ก็แค่นี้ครับวาวครีมานะครับ นี่ สกัดเอสเปรสโซ่เอสเปรสโซ่ช็อตนี่ดูสิครีมายังอยู่เลยนะครับ นี่ นี่ ดูครับดูครับ ดูครับดูครับ ครีมา อือหือ แค่นี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ